สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster TV คุงครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำร่าง FangJoker แล้วก็ Extreme นะครับผม ก็จะสอน2ร่างเลยนะ เพราะว่าร่าง Extreme ทำไม่ค่อยยากนะครับ เรามาเริ่มที่ร่าง FangJoker ก่อนนะครับ ของอย่างแรกที่เราต้องใช้นะคือโจ๊กเกอร์เราต้องมีโจ๊กเกอร์ก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะต้องมีโจ๊กเกอร์ก่อนนะ ถึงจะทำได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็ตามผมมาตรงนี้มา เราต้องใช้อะไรบ้าง ก็จะมี Perfect Memory 1 นะครับผม ก็ใช้ Win 4 แล้วก็ Blank Memory 1 เนาะ แล้วก็จะมี Primal Essence นะ ที่ต้องใช้ก็คือAwaken Primal Essence นะครับ อันนี้นะ โดยเราต้อง craft เป็น Primal Essence มาก่อนนะ ถึงจะ craft เป็น Awaken ได้นะครับผม ส่วน Primal Essence หาจากไหนบ้าง ก็จะใช้Primal Fragment นะ 4 อันในการ craft 1 อันนะครับผม ก็ใช้อันนี้ 4 อันการ craft 1 อัน แล้วก็เอาอันนี้เอา Primal Essence มา craft Awaken Primal Essence นะครับผมนะ เราต้องใช้ Awaken 8 ก้อนนะครับ ในการทำ FangJoker นะครับ ก็เดี๋ยวพาหาฟาร์มเลย ก็ฟาร์มได้จากตัวนี้ผมแนะนำนะ ถ้าเกิดใครมีของแบบระดับหนึ่งก็มาฟาร์มจาก 4 ตัวนี้ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดู เดี๋ยวขอใช้ FangJoker ให้ดูเลย ก็ drop จาก 4 ตัวนี้นะ จะเป็น Fragment ก่อนนะครับ ยังไม่ใช่Essence นะ เดี๋ยวฟาร์มให้ดูก่อน นี่เห็นไหม นะครับ มันมีโอกาส drop นะ นี่เห็นไหมครับ Primal Fragment นะ ก็จะ drop จาก 4 ตัวนี้นะ โอเค แค่นี้แล้วกัน <laughs> นะ ก็จะมีโอกาส drop จาก 4 ตัวนี้นะครับ ก็จะได้มา Fragment ก่อนนะ แล้วเราก็เอาไป craft อีกทีนะครับ ส่วนถ้าเกิดอยากได้เป็นแบบเป็นก้อนเลยหรือว่า Primal Essence เลยอะเราก็ไปลงดัน Eternal นะครับผม ก็จะมีโอกาสได้ เป็นก้อนเลยนะครับผมสำหรับ Primal Essence นะครับผม เมื่อเรามีของครบแล้วนะ ก็จะใช้ Perfect Memory 1 เนาะ แล้วก็ Awaken Primal Essence 8 นะครับ แล้วก็ตามผมมานะ ให้เรา warp ไปที่ Rider แล้วก็ Double Rider นะ และให้เรามาคุยกับฟิลิปที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผม เราก็จะได้ FangJoker มาเลยนะ เดี๋ยวมืดมืดไป <laughs> นะ เราก็จะได้มาเลยนะครับ ไม่ต้องทำ quest อะไรต่อแล้ว อันนี้ก็คือเสร็จ FangJoker แล้วนะ ต่อมาจะเป็น Extreme ครับ เดี๋ยวผมแปลงร่างให้ดู ก็จะเป็นร่างนี้นะครับ เป็นร่างสุดยอดเนาะ อย่างแรกที่เราต้องทำนะ ก็คือเราต้องมีทุกร่างของ Double นะครับ นั่นก็คือไซโคนโจ๊กเกอร์ฮีทเมทัลแล้วก็ลูน่าทิกเกอร์แฟงโจ๊กเกอร์นะ ถึงจะทำ Extreme ได้นะครับผม ของที่เราต้องใช้ก็จะใช้เป็นอันนี้นะครับผม ก็จะใช้เป็นอันนี้นะ นี่อันนี้นะครับผม ก็ใช้เงิน 1 ล้าน แล้วก็ Perfect Memory 1 นะ แล้วก็ Empower Memory 1 ซึ่งหาได้จากดันเอเทนอนนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้จะเป็นรูปนี้นะ แล้วก็ใช้เข็มขัดเปล่าข้างบนนี้นะครับผมสำหรับของทำเข็มขัดเปล่านะครับ ก็จะมี Wind Essence 1 นะครับผม แล้วก็ Memory แตกนะ 32 นะครับ แล้วก็ Racket 16 นะครับผม แล้วก็ Electric Essence 1 นะ แล้วก็เงินอีก 1 ล้านนะครับ ซึ่ง Memory แตกกับ Racket สามารถฟาร์มได้จากมอนเวล 85 นะครับ ซึ่งผมจะขึ้นรูปไปตรงนี้นะ แล้วก็จะ ไอ Racket ก็จะมีรูปตรงนี้ด้วยอ่ะนะครับ ก็ฟาร์มได้จากมอนตัวนี้นะ ก็จะใช้ 16 แล้วก็ 32 นะ คือ Racket ใช้ 16 นะครับ แล้วก็ Memory แตกได้ใช้ 32 นะ ก็จะประมาณนี้ เมื่อเราทำมาแล้วนะ ให้เราวาไปที่ Rider แล้วก็ Double ปึ๊บ แล้วก็มาคุยกับลุงหนวดขาวตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับผม เมื่อเราคุยเสร็จเราก็จะได้ Extreme มาเลยนะครับ ทำไม่ยากใช่ไหม <laughs> มันทำแป๊บเดียวมาก ถ้าเกิดทุกคนทำทุกร่างมา มันจะสามารถทำได้เลยนะ แต่แค่เราไปหา Empower Memory มานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับในการทำร่าง Fang Joker แล้วก็ Extreme เนาะ ก็ Extreme ทำไม่ยากแต่ว่าต้องมีทุกร่างนะครับ แล้วก็ไปหา Empower Memory ในดัน Eternal แล้วก็ craft นะ ก็จะประมาณนี้ทำไม่ยากนะ Extreme สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ see you bye จ้า เจอกันครับผม